สองร้อยหนึ่งนัดมุมใหญ่ไม่ใช้มุมพื้นที่ยิง
เอาเลยยิง สองร้อยปรับการยิง
จากวันแรกของการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายที่ต้องจากลา คือประสบการณ์มากมายที่เกิดขึ้น ภารกิจการงาน ช่วยสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดความแน่นแฟ้น จากคนที่ไม่รู้จักกันแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกัน สร้างสรรค์ถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่เสื่อมตาม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ คือความทรงจำที่ผูกพันระหว่างเรา ร้อยเอกวิโรจน์ใจศิลป์เกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านโศกแดง ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลสลักใด อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สมรสกับคุณบุษบาใจศิลป์ การศึกษาก่อนเข้ารับราชการ จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร การศึกษาทางทหาร ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบก รุ่นที่ สิบเก้าทับยี่สิบเก้า หลักสูตรชั้นนายร้อยเหล่าปอรุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ประวัติรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งพลเล็งกองร้อยปืนใหญ่ที่สอง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก โดยบรรจุตำแหน่งดังนี้ พลเล็ง นายสิบประสานการยิง ผู้บังคับหมู่ปืน นายสิบยุทธการ นายทหารลาดตระเวนและแผนที่ และช่วยราชการ นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน ตามลำดับ การปฏิบัติราชการสนามทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ปี ที่สำคัญมีดังนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติราชการสนาม พันปหกสอง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ จากประสบการณ์การรับใช้ชาติอย่างยาวนาน จนถึงวันที่ต้องปลดเป้วางปืน คืนหมวก ร้อยเอกวิโรจน์ใจศิลป์ที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ทำงานเพื่อหน่วยอย่างเข้มแข็ง เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องรุ่นหลัง สมดังปณิธานที่ว่า ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ เกียรติยศเลื่องลือ ข้าคือทหารปืนใหญ่